สวัสดีฮะท่านผู้ชมตอนนี้มีรายการข่าวด่วนของ Extreme News รายงานเข้ามานะครับว่าต่อไปนี้ใครที่จะซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องดูให้ดีนอกจาก Windows แท้ที่แถมมาให้ภายในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัว Microsoft Office แถมมาด้วย มีวิธีสังเกตง่ายๆยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านข่าวกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ได้ส่งข่าวข่าวนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข่าวกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรกันแน่กับรายงานข่าวด่วน Extreme News ตอนนี้ครับ สวัสดีฮะก็อย่างที่ข่าวประกาศกันเข้าไปก่อนช่วงต้นรายการนะฮะตอนนี้เราน่าจะได้เห็นกันไปแล้วว่าตามร้านค้าร้านต่างๆทั่วๆไปเนี่ยที่วางขายโน้ตบุ๊กกันอยู่เนี่ยมักจะมี Windows สิบ แท้แถมมาให้ Built-in มาให้ภายในเครื่อง แต่ตอนนี้เป็นประกาศครั้งสำคัญนะครับสำหรับทาง ASUS ROG เองเนี่ยต่อไปนี้โน้ตบุ๊ก Gaming อย่างตัว จี สิบสี่ เองหรือรุ่นอื่นๆก็ตามทีที่เป็นของทาง ASUS เนี่ยเขาจะมีวางจำหน่ายในรุ่นที่มี Microsoft Office แถมมาให้ด้วยแบบฟรีๆนะครับก็ Built-in มาให้อยู่ภายในเครื่องโดยจุดสังเกตนะฮะสังเกตง่ายๆมากเลยให้ทำการถามพนักงานแล้วก็หยิบกล่องตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับมาดูมาสังเกตให้ดีมองไปที่รหัสตรงตัวเลข serial number หรือว่าตัว model number นะครับมันจะอยู่ในฝั่งของตรงนี้นะครับผมจะมีเลขรุ่นโมเดลแล้วก็ให้มาดูตรงรหัสโมเดลให้ดีนะครับว่าเขามีตัวอักษรว่าอะไรอย่างตัวกล่องนี้นะครับจะเป็นโมเดล จี เอ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ไอ ยู เอช อี ศูนย์ เก้า สี่ ที อยากจะบอกว่ารหัสอย่างนี้นะครับเลิกแล้วกลายเป็นของตกรุ่นของเก่าไปแล้วเพราะว่าเทรนตอนนี้ที่ได้รับประกาศมาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาสั่งซื้อโน้ตบุ๊กตัวต่อๆไปของทาง ROG เองให้มองหาสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับจะมีตัว T ย่อมาจาก Thailand ให้หาตัว S ต่อท้ายด้วยนะครับมันจะได้มีตัว Microsoft Office ของแท้แถมให้ภายในตัวเครื่องโดยเวอร์ชั่นที่แถมให้จะเป็นตัว Microsoft Office แบบ Home หรือว่าแบบ Standard ธรรมดานะครับแต่ที่สำคัญคือเขาแถมให้เป็นแบบถาวรยาวๆไม่ต้องมานั่งต่ออายุรายปีทำให้ใครหลายๆคนที่เรียกได้ว่าต้องการซื้อโน้ตบุ๊กมาไว้ใช้เรียนไว้ใช้เล่นเกมเนี่ยไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อซอฟต์แวร์แบบผิดลิขสิทธิ์หรือว่าซื้อแบบลิขสิทธิ์แพงๆที่ต้องจ่ายรายเดือนโดยวิธีการรับ Activate นั้นง่ายมากทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับขั้นตอนการเปิดใช้งาน Microsoft Office นะครับง่ายมากๆเลยครับอย่างแรกเลยให้ทำการ Connect อินเทอร์เน็ตหรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมให้ทำการ Activate ตัว Windows หรือว่าเช็คสถานะการ Activate ตัว Windows นะครับก็คลิกมาที่ This พี ซี นะครับคลิกขวา Property ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ขยายหน้าต่างขึ้นมาครับกดที่ Change Product Key ครับกด Yes เข้าไปนะครับผมพอเด้งมาอีกหนึ่งหน้าเสร็จปุ๊บตรงนี้ให้กด Cancel ไปดูที่สถานะตรงนี้นะครับว่ามันขึ้นเป็น Windows Activate เรียบร้อยอย่างถ้ายังก็ให้ทำการ Activate ให้เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้า Activate แล้วนะครับให้มาที่หน้า Home ตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่ Time and Language ครับปรับตัว Set Time Zone Automatic นะครับตอนแรกมันจะเป็น Off ให้ปรับเป็น On ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือกมาที่ Region ตัวนี้ครับปรับให้เป็นประเทศไทยนะครับเป็นโซนประเทศไทย เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะเปิดใช้งานตัว Microsoft Office ได้แบบสบายๆแล้วครับ โดยขั้นตอนต่อมาครับ ให้เข้ามาที่ Start ตรงนี้นะครับ เลือกสักโปรแกรมหนึ่งของ Microsoft นะครับ อาจจะเป็น Word Excel อะไรต่างๆ ก็ได้ เขาจะมีลงมาให้ตั้งแต่แกะกล่องนะครับ ก็เลือกไปที่ Microsoft Word นะครับ ขั้นตอนต่อมาถ้าสมมุติคุณยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม มันจะเด้งเป็นขึ้นหน้า Sign In นะครับ อันนี้แป๊บหนึ่งผมขอ Sign Out ออกไปก่อนพอดี เครื่องนี้ผมใช้งานอยู่อยู่แล้วนะครับผมก็ sign out ไปนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับ ให้ทำการ Sign In ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่มีอีเมลของ Microsoft เนี่ย ให้ทำการ create account เพื่อสมัครใหม่เลยนะครับ ถ้าสมัครเสร็จแล้ว create เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม activate Office ได้เลยนะครับผม แล้วก็อ่านตามเงื่อนไขอะไรต่างๆ กด Accept เพื่อยอมรับนะครับ หลังจากเปิดการใช้งาน Microsoft Office เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เปิด Accept แล้วก็ในส่วนของการหมวดหมู่ในการจัดส่งข้อมูลนะครับ ต้องการ send data อะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็ให้เลือกเป็น no ไปก็ได้นะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับหลังจาก activate เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการดูนะครับว่ามันเปิดการใช้งานเรียบร้อยไหมอย่างแรกเลยมันจะมีชื่อของเราหรือว่าอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของหมวดหมู่ไฟล์นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่ Account นะครับ จะอยู่มุมด้านล่างตรงนี้ เลือกไปเสร็จปุ๊บ ให้สังเกตตรง Product Product Information Office ตรงนี้นะครับว่ามันเปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วหรือไม่ถ้าเปิดใช้งานเรียบร้อยจะเป็นดั่งตามภาพนะครับ อย่างเครื่องนี้ผมยังไม่ได้เปิดใช้งานมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติใครบอกว่าลง Format Windows ใหม่ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแค่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ โดยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้ Activate Windows ของคุณให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สอง ให้เปิดแอปพลิเคชันตัวไหนก็ได้ของ Office เช่น Word นะครับ ขั้นตอนที่ สาม ให้ล็อกอินด้วยบัญชีผู้ใช้งานของ Microsoft หากไม่มีให้สร้างใหม่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่เนี่ยให้กด Accept ยอมรับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ตัวโปรแกรม Microsoft Word Office มาใช้งานแบบสบายๆ เป็นโปรแกรมแท้ๆแล้วนะครับผม ก็หวังว่าประกาศข่าวนี้นะครับ น่าจะทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้แตกตื่นกันมามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งแล้วต้องการซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์แท้ในราคาที่ถูกก็ต้องไปเลือกดูกันดีๆ ฟังประกาศดีๆ แล้วก็ไปลองดูตามใช้งานกันนะครับ เอาเป็นว่าก็ต้องขอขอบคุณช่วงรายการ Extreme News ตอนนี้ด้วยนะครับผมใครที่ติดตามก็อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกำลังใจคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้ามีประกาศต่อไปที่เป็นประกาศเร่งด่วนเนี่ยก็ติดตามชมให้ดีครับ สวัสดีครับ